คืนนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องเล่าสุดสยอง ที่หลายคนฟังแล้วถึงกับไม่กล้าอยู่คนเดียวในความมืด ถ้าพร้อมแล้วปิดไฟลง ใส่หูฟังแล้วเตรียมตัวให้ดีเพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้ อาจตามคุณไปในฝันคืนนี้ก็ได้ ก่อนเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะคุณอาจไม่อยากพลาดเรื่องเล่าที่จะทำให้คุณไม่กล้าแม้แต่จะอาบน้ำคนเดียวอีกต่อไป คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของผมเองเรื่องที่ทำให้ทุกคนจำไปจนตาย มันเริ่มจากต้นกับเพื่อนสนิทอีกโฟคนบอย เอ็ม ไอ และแม่ พวกเขาเป็นวัยรุ่นที่ชอบลองของชอบไปสถานที่ลี้ลับหาที่ท้าทายเล่น หลังหอพักแห่งหนึ่งมีศาลเก่า ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องเพราะเชื่อว่ามีวิญญาณเฮี้ยนสิงอยู่ ว่ากันว่า ที่ตรงนี้เคยมีชายแก่ถูกวัยรุ่นทำร้ายจนตายทั้งเป็นเขาตายอย่างทรมานและกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน คอยหาตัวตายตัวแทน คืนนั้น บอยยกแก้วน้ำแดงไปวางบนศาลแล้วพูดเย้ยหยันเสียงดัง นี่ไงของไหว้ตายาย เอาไปกินซะสิ ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบไม้ศาลดังเอียดอาด เงามืดบางอย่างพุ่งผ่านสายตาไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนเงียบแต่ก็พยายามทำเป็นไม่กลัวแล้วพากันกลับหอ คืนนั้นเอง เอ็มฝันว่ามีผู้ชายร่างสูงใหญ่ผิวซีดดวงตาขาวโพลนยืนอยู่ปลายเตียง มันเอานิ้วเรียวยาวกรีดลงแขนเขา พร้อมเสียงกระซิบที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ตัวตายตัวแทน เอ็มสะดุ้งตื่น แล้วพบว่าแผลข่วนเป็นรอยเลือดจริงๆ หลังจากวันนั้นเรื่องสยองเริ่มเกิดขึ้นกับทุกคน ไอเห็นเงาชายในห้องน้ำทั้งที่อยู่คนเดียว ประตูห้องน้ำล็อกเองจากด้านในเสียงเคาะดัง ตึงตึงตึงไม่หยุด เขาแทบคลั่งกว่าจะหนีออกมาได้ แม่อยู่ห้องคนเดียวไฟดับทั้งชั้นแต่เธอกลับได้ยินเสียงคนเดินวนรอบเตียงช้าๆ พอหันไปที่กระจกเธอเห็นผู้ชายแก่คนนั้นยืนอยู่ด้านหลังยิ้มกว้างจนเลือดไหลออกจากปาก ส่วนบอย เริ่มฝันซ้ำๆว่ามีใครลากเขาไปใต้ดินจนแทบไม่กล้านอน ต้นพยายามหาทางแก้เขาจึงไปหาพระที่วัดพระท่านพูดเสียงเรียบว่า ดวงวิญญาณนี้ ตายเพราะความรุนแรงเขาจึงวงเวียนจองเวรเด็กๆไปลบหลู่ทำไมกัน พระยื่นเชือกข้อมือสีขาวกับบทสวดให้พร้อมบอกว่าถ้าอยากให้เพื่อนรอดต้องไปขอขมาที่ศาลด้วยความจริงใจ คืนนั้น พวกเขาทั้งหมดกลับไปที่ศาลอีกครั้ง ต้นจุดธูปก้มลงกราบ แต่เพื่อนๆกลับไม่จริงใจบางคนยังหัวเราะบางคนยังบ่นว่าเสียเวลา ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นจากมุมมืด เงาชายแก่โผล่ออกมาแขนขายาวเหยียดผิดรูปตาเหลือกขาวโพลน มันพุ่งเข้าใส่เมก่อนแล้วลากหายไปกับความมืดเหลือแค่เสียงกรีดร้องแสบหู ทุกคนวิ่งหนีตาย เอ็มสะดุดล้มและเห็นเงาดำคลานตามมาอย่างรวดเร็วนิ้วกระดูกยาวคว้าขาเขาไว้ เขากรีดร้องจนแทบขาดใจก่อนต้นดึงขึ้นมาได้ทัน บอยตะโกนด่าเสียงดังกูไม่กลัวมึงหรอก แต่ทันทีที่พูดจบร่างชายแก่ก็ปรากฏตรงหน้าห่างแค่เอื้อม ปากมันฉีกยิ้มกว้างจนถึงหู เสียงกระซิบเย็นเยียบแทรกเข้ามาในหัวของทุกคน ไม่มีใคร หนีตัวตายตัวแทนได้ ภาพสุดท้ายที่ทุกคนเห็น คือร่างบอยถูกลากหายไปใต้ดินพร้อมเสียงหัวเราะก้องไปทั่วทั้งศาล ศาลเก่ากลับมาเงียบงัน ต้นกับเอ็มยืนนิ่งใบหน้าซีดเผือด ส่วนเมย์กับบอย ไม่เคยมีใครเจออีกเลย จนถึงทุกวันนี้ ศาลนั้นยังอยู่และใครที่คิดจะลองของ ต่างรู้ดีว่า ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบว่า ตัวตายตัวแทน คุณจะไม่มีวันรอด เรื่องนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า หรือจริงๆแล้ว มันอาจกำลังเกิดขึ้นกับใครบางคนอยู่ตอนนี้